ผมไม่คิดไม่ฝัน
เฮ้ย
นะสวัสดีครับ
เอ้ยหลังน้องเลิฟ สวัสดีครับ
ผมเอาของมาให้ครับ
อ๋อขอบคุณมากน้อง
นี่ครับนี่ครับ
เต็มตัวกูแล้ว
มีแรงเป่าไหมครับ
มี
อ๋อ
ถ้าไม่เชื่อมึงส่งคนในแก๊งมาเด็กูจะเล่นกูจะเล่นให้พื้นถล่มเลย
เป่าอะไรครับน่ะอันนั้น
เป่ากบ
แล้วมันกีบเค้กไงครับเนี่ยผมใช้เค้กไม่เคย
ขอบคุณมากน้องเลิฟ
ครับผมรักนานะครับ
มีด้วยครับคุณตา
ได้เลย
มีความสุขมากๆนะครับ
พี่เมโลให้ให้เตรียมมาครับ
แล้วไม่เค้กไม่ออกจากมือครับเนี่ย
ขอบคุณจ้าหลาน เอาละไหนๆเราก็มารวมตัวกันแล้ว
ตรงตัวครับ
เดี๋ยวพี่จะบอกข่าวโคมลอยให้พวกมึงฟังแล้วกัน
อะไรข่าวโคมลอยเอาไปครับ
อ่าอันนี้คือข่าวโคมลอย ตรงนี้มีทั้ง Day วัน แดมคิดนายวันวันแล้วก็ออนควายออควีน
แก๊งหม่
เอ้า
อ่า
โอเคครับตา
ทำไมหนูถึงเป็นออนควายวะ
พิเศษแม่พิเศษตาพิ
งง
ำแก๊งหม่ำแก๊งหม่ำ
เศษใส่ไข่
เห็นเหมือนกับว่ามันจะมีข่าวโคมลอยว่าเห็นล่าสุดน่าจะมีอะไรนะ มีรถ Exclusive Series Performance มาใหม่ อันนี้คือข่าวโคมลอยนะไม่ต้องเชื่อนะไม่ต้องเชื่อนะ
ฮะ มีไหมตังอ่ะ
ราคาครับราคาครับข่าวโคมลอยต้องมีราคาด้วยครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับข่าวโคมลอยไม่
มันต้องมีเงินติดติดคมมาด้วย
ไม่ไม่ทราบจริงๆครับอันนี้คือข่าวโคมลอยครับ
เป็นสองเป็นสี่ คมมันมันลอยมาด้วย
เห็นรู้สึกว่ามีเอ่อบอกลักษณะได้คร่าวๆก็คือมีประตู
โอ้
มีกระจก
บ้า
โหมันเป็นรถครับผมมันต้องมีอยู่แล้ว
อ่านั่นแหละ
เอ็กสองมันไม่มีกระจก
นี่คือข่าวโคมลอยใช่
แล้วไม่มีล้อเหรอตา
เออว่ะ เอ็กซ์ สองมีกระจกด้วยว่ะพี่ลิน
ไม่มีล้อไม่มีล้อจ้า สวัสดีจ้าน้องเลิฟ
หนูอยากรู้มีประตูกี่อันนะดิ
ขอบคุณมากเลยขอให้มึงมีผัวนะ
พ่อบอกตัวเองก่อนไหม
ได้เลย
เขามีข้าว
โอเคจ้าน้องมีอะไรโทรมาโอเค
เลข สองหนึ่งสองห้าเก้าเธอ
อย่าลืมนะครับฝากกระจายข่าวโคมลอยด้วยนะครับผมอันนี้เพราะมันก็เป็นข่าวโคมลอยที่กระจายออกได้นะครับ
มีกี่ประตูครับ
มีประตูกี่อันนะป๊า
อะไรนะครับ
มีประตูกี่อัน
อันนี้แยกไม่ออกเหมือนกันนะครับเห็นในคร่าวๆว่าเหมือนจะมีแบบ แปดประตูครับ
โอ้โห
อย่าง
ใช่
ประตู กี่ตอนวะเฮ้ยช่วยช่วยกันหน่อยไหมช่วยช่วยกันคิดหน่อยแปดประตูเนี่ยเอ้ย
อ่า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  มีมากกว่าหนึ่งประตูแต่ไม่เกินสามอ่ะบอกแค่นี้อ่ะไป
อุ้ย
เต้ย
รถอะไรสามล้อเหรอ
แล้วเดี๋ยวทำอะไรกันต่อเนี่ย
อุ้ย
อู้
เขาตีกันเหรอ
ยตีกัน
ทำตัวว่างวันครับนะ
ใช่แล้ว เอ้ยอย่าลืมเข้ามาประชุมนะวันนี้จะมีอัปเดตเรื่องโดมกลางน้ำ
ไม่สน
<laughs> เดี๋ยวมึงอะได้เข้าโดมแน่ไอ้โจ้
มีอะไรถ้าพอต้องไปที่ตัวบอก
ไอ้จูไม่อยากเข้าโดมแต่บงเนี่ยอยากเข้าโดมแต่ไม่น่าจะได้เข้าโดม
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าจะมีชั่วโมงโดมไหมคะ
เออไอ้บงไอ้บงฟาร์มด้วยเหรอ ไอ้ไอ้เรียกมึงดูไอ้บงดิ
ฮัลโหลตาฟาร์มตลอด
ฟาร์มครับนะฟาร์มเดินเล่นตามแลนด์ครับการฟาร์มของบงฮะ
เฮ้ยฮัลโหลพี่เหลี่ยม
อ๋อโหล
โอ้โห
อะไรนะ
มีหน้าล่ะแก๊งแม่งถึงไม่ขยับเลย
ไม่ขยับเลยจ้าขยับ
ขยับตลอดค่ะ
เน้นฟาร์มให้หนุ่มไม่เน้นฟาร์มเข้าตัวเองอะ
อ่า อันนี้คือแก๊งไอ้นี่ไงแก๊งโดนแก๊งอะไรนะเลี้ยงแมงดา ใช่ปะ
อารมณ์หนูไม่มีหนูไม่มี
แอลเอ็งดูดิ เอ็งเอ็งเอาไปบอกคนในแก๊งอีกด้วยนะว่าแก๊งออนคาวอ่ะเป็นแก๊งที่แบบโดนหลอกแดกประเทศ
ไอ
พร้อมโดนสูบ
ไอแอล เออไอบอกมันบอกความฝันก็คืออยากเป็นสะใภ้เก้าหนึ่งหนึ่ง
มี
นั่นไงอยากฟาร์มให้
คนไหนอะครับคนไหนเลือกได้เลยครับ
ไม่ใช่
ฮะ ทำไมต้องเสียคืนแบบนั้น
ไปเถอะถ้าเกิดว่าจะทำอะไรก็ ไปเถอะไม่รบกวนเวลาพวกเองละ
อะไร
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเมาก็ยืนต่อแค่นั้นเอง
อืม
แต่แอลดูเป็นแบบทรงแม่ไม่เลี้ยงเลยนะ
อันนี้
ไม่ต่างกันนี่ก็ส่งพ่อไม่เลี้ยงเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย
แสดงว่า
เรื่องอะไร
ถ้าพ่อพ่อไม่ว่างไงแล้วทำไมแม่ไม่เลี้ยงล่ะ
ขอ ขออนุญาตยืนฟังฟรี
แม่ไม่มี
แม่หนูมีแต่ว่าแม่หนูก็ไม่ว่างเหมือนกัน
เออ ไอจู้เดี๋ยว
แม่หนูเลี้ยงแม่หนูเลี้ยงเหอะแม่หนูแค่ตามตัวหนูไม่ได้แค่นั้นเอง
เออ เร็วๆนี้เดี๋ยวอาจจะมีแม่แล้วดูดวงมาเป็นไง
จริงเหรอ
อืม
หมอโกหกกระเป๋าให้พ่อให้พ่อดีใจ
น่าจะไม่ตรงนะตา
อืม
อืม
นักไหนจะได้ไม่ไปดู
ไม่ได้ มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกดูไม่ตรงไอ้เหี้ย
โอเค โอเค มันก็ต้องเลือกหน่อยอะจริงปะล่ะได้เรียบน้อง
อ๋อใช่ไง
ก็แป๊บ
ใช่ครับ
มันก็อาจจะแบบ มันก็อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ใช่ไหมล่ะเรียม
ถูกครับเจอปุ๊บทองปั๊บแต่งปุ๊บ
เออเผื่อแบบไอ้นี่ไงเผื่อแบบ เผื่อสบโอกาสอะเนาะน้องเนาะ
ยังยังอ๋อยังยังมีเรื่องสบโอกาสอยู่ครับผมนึกว่าตัดไปครับเรื่องเรื่องนั้นเนี่ย
ไอจุนหายไปไหนอะ
จุดวิ่งออกไปแล้ว
ได้หรอ ฮะ
อ๋อยังสบโอกาสไม่ไม่ไม่เจอใช่ไหม
ยังครับยังจะ
แอลจดอะไรอะแอล
จดเรื่อง exclusive ครับจด exclusive ครับ
เปล่าจดเรื่องนี้ไปฟ้องหมา
อ๋อ
ผมว่าต้องรู้ราคาครับนะแบบว่าหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ยพี่จะไปรู้ได้ไงอะพี่ก็มันก็พี่มันก็แค่คนที่รู้ข่าวโคมลอยเฉยๆ
อืม
พี่ก็ได้ยินมาเหมือนเองนั่นแหละแต่พี่ก็แค่กระจายออก
อืม
ใครมันจะไปรู้อะ
อืม
มึงไปทำอะไรมาวะเรียมเพิ่งมาเหรอ
เป็นงานร้านมาครับ
งั้นร้านไอ้เชี่ยแก๊งมึงแม่งเริ่มรันแล้ววะ
ถูกครับ ไม่ครับผมไปรันให้ทุกคนนะครับผมไปบอกไอ้ชัยอีดำกับโนยาวิ่งนะผมคือผู้เปลี่ยนแปลงของการงานร้านนะ
อ๋อ
ไม่งั้น
เพราะมึงเพราะมึงไม่มีของจะเล่นก็เลยแบบไปขอ
ถูกถูกครับถูกไม่งั้นแก๊งผมจะแตกครับนะเก็บเงินมาไอ้ที่เอาไปเล่นงานร้านหมดเลย
เชี่ยน่าสงสารชิบหายเลย
จริงครับ
โอ้ ป้าก็สงสารพวกหนู
ดูออนคาวดิไม่ทำเฮียอะไรเลยแล้วก็ไม่มีเฮียอะไรด้วย
ไม่ครับอยู่
ไอแอลงัดร้านบ้างปะเนี่ย
อ่ะงั้นครับแต่ว่าแพ้ก็เลยเลิกเลิกงัดเลยครับ
อ่ะฮะ
<laughs>
แพ้ปุ๊บเลิกงัดเลย
แต่หัวร้อน
อ๋อเอ็งเป็นเด็กหัวร้อนง่ายเหรอ เอ็งเคยคิดจะไปอยู่รวมกับออนคาวไหม
นะครับ
หนูกลับมาแล้ว ก็เก็บเงินมาไปงานร้านหมดเลยถามวงดีเนาะ
จริงจนไม่มีตังค์จะงานแล้วเนี่ยตา
จนไม่มี ใช่มีจะงานเลย
พวกเอ็งหม่งไงเออ
ส่งอะไร
Happy birthday to you
Happy birthday
แต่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  แต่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 
Happy birthday
แต่ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ชายสุดที่รักของเรา
Happy birthday
กูว่าทำไมมีเสียงสองคนในเฮียกูก็งงไอ้เฮียเอ้ย
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าน้องเจี๊ยบแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง เป็น
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆไม่มีครับพี่
แดกใครอยู่จ้าน้องเลิฟ อืมพี่เห็นมีล่าสุดนี่แก๊งอะไรนะ
ฮะ
เออแก๊งชื่ออะไรนะ
อะไรไม่มี
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคจ้าขอบคุณมากน้อง
ครับพี่ไปก่อนนะครับทำงานก่อน
ได้เลยจ้าขอบคุณครับ
ครับรักนะครับน้องจุนไปละ
เจอกันพี่ เจอกันจ้าลุง
เจอกันจ้าหลาน
จ้าสุขภาพแข็งแรงจ้า
จ้าแข่งตลอดจ้าหลาน
อ้าแข็งไม่มีแฟนได้ไง
เฮ้ยอะ
เอ้าแต่ว่าหน้าเหี่ยวอะพังงั้นอะ
เซ็งเลย แม่งกระแทกใจว่ะเลี่ยม
ไม่เป็นไรครับเข้าไปกระแทกคนอื่นแล้ว
แต่ต้องแบบ โอ้ยฮะติดต่ออะไรครับฮัลโหล
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
เฮ้ยไอเด็ก มึง มึงมึงว่างเหรอช่วงนี้
มาได้แป๊บเดียวพี่มาได้แป๊บเดียวครับ
อ๋อ
ต้องไปแล้วครับพี่ กำลังวุ่นๆเลยที่นู่น
เออฝากดูด้วยเว้ยฝากดูด้วย
อ่า Happy Birthday นะครับพี่มีความ
ขอบคุณมากน้อง
ฟาร์มเยอะนะครับท่านเด็กเดี๋ยวผมเข้าไปถ่าย
สุขมากนะคะ
ครับผม
ตังค์นะ
มึงเอาของกูไปครับมึงเอาของกูไปหมื่นครับมึงต้องคืนครับอันนี้
เฮ้ย
ไม่ก็ฟังมาเยอะส
ไอแอลิ
ค่อยเอาให้เข้ามาถ่ายเร็วๆๆๆช่วยกันหน่อยเว้ยไม่งั้นไม่
ไม่ได้ครับ
เอ็ง
งั้นไม่เข้านะเลดเอ็มอะ
รู้จักเลดเอ็มไหมหลาน
เอ็มรู้จักครับรู้จัก
ถ้าถ้าฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวเข้าถ้าไม่ฟาร์มไม่เข้านะ
ไหนเอ็งลองสวมบทบาทดิ
โหแต่แอลไม่เคยเล่นนะแอลไม่มีเกมด้วยแอลรู้จักเฉย
แทงกูตลอด
เอาหน้าช่วยกันช่วยกันรักกันไหมล่ะ
โถ่เฮ้ย มีใครอยากเปลี่ยน feel ไหม
ผมเปลี่ยนมาแล้วครับแต่ผมไม่มีเงินครับปัญหาหลักเลย
อยากมีใครอยากเปลี่ยน feel ไปเลดเอ็มได้นะ สนไหมจู้ลูก ลิดบง
พ่อขอ Roblox ดีกว่า
แสดงว่าไม่เคยไม่เคยรู้ถึงความสุขไงแอลไปเปิดได้แอลไอหลาน
ใช้วินเทอร์มาซ้อม
ๆเปิดเปิดอะไรเหรอครับ
คุยเหอะคาร้อนคุยเหอะคุยเหอะ
ไหนเอ็งเอ็งลองพูดดิเอ็งลองพูดดิสวัสดี
ฮะ
ไอ้ยาคาร้อนเมื่อกี้หัวคุยไอ้ใส่เด็กเหี้ย
ท่านเด็ก ลองพูดดิ
แอลทำไม่เป็นอ่ะแอลไม่
เหี้ยมึง มึงนี่มันเหี้ย
ลองดู
เคยเล่น
จริง
ลองดูเอาลองดูสวัสดีท่าน
อ่ะ
ๆไอ้กูทำอะไรของกูเนี่ย
เด็ก เออได้ดิ
นี่ไงนี่ไงต้องร้องกับเลี่ยมนี่ไงนี่ไง
สวัสดีท่านเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรียกหัวแตก
พอดีเลย
ท่านเด็กท่านมีเงินให้ไหมล่ะ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ไหนแอลลองดิแอลลองดิแอล
ท่านเด็กท่านมีเงินให้ข้าไหมล่ะ
ฉันไม่มีอ่ะฉันไม่มีเงินเลยอ่ะว่าแต่เธอมีอะไรให้ฉันหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย แอลได้อยู่นะเนี่ย
ได้พี่ได้
ไหนลองสนทนาต่อเนื่องดิโดยใช้โทนเสียงแบบนี้
โอ
ข้าก็ไม่มีเหมือนกันนะหมดตัว
้
จ๋าหลาน
มีคนมาหา
ใครอ่ะ โหลสวัสดีครับ
ตอนนี้จ้ะ
ฮัลโหล
วัน วันวันดีครับพี่
อีสัตว์นรก
มา happy birthday ครับพี่
ขอบคุณมาก
ไอ้เหี้ยอะไรคนเหี้ย
ขอบคุณมากน้องพี่
มึงนี่มันเหี้ยยังไงนะไอ้สัตว์เมื่อวาน
หัวไป
ขอให้
พี่กลับมา
เลยนะมึง
มีแฟนไวๆนะพี่
ลูกทีมบอกแชมป์วินเทอร์มาครับโคตรเหี้ยเลยไอ้มึงนี่มันเหี้ยจริงๆนะ
โอ้โห แม่งแต่ละคน
แล้วก็
ไอ้สัตว์
ให้มีให้มีจริงๆอ่ะพี่
เฮ้ยเอา
เข้าใจปะ
แปลก
ก็ขอให้มันมีจริงๆสักคนเถอะนะ happy birthday ครับขอให้แก่แค่นี้พอนะอย่าแก่ไปมากกว่านี้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้อันนี้หลอกด่าครับเนี่ย
ขอบคุณมากน้อง
ไม่
ขอบคุณมาก
ๆอย่า
เดินมานี่คือมีเงิน
คิดถึงพี่นะ
จ้าแล้วมึงจะยังไงต่อชีวิตมึงน้อง
ไม่มีเงินไม่มีเงินแต่ที่นู่นมีที่นี่ไม่มี
ตอนเนี้ย
มาที่นู่นมีจริงเปล่าเดี๋ยวเข้าไปเลยนะ
หนูกำลังทำไม้ครับ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เราเข้าแก๊งอะไร
ไม่ประเด็นนะเข้าไปไปซื้อ
มีไม่เยอะ
ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่
ไม้ร้อยหนึ่งหมดตัวเลย
กำลังทำไม้อยู่ค้รับ
เออช่วยได ช่วยได
ไปลองเล
ช่วยได้
้
สติงไหม
เท่าไหร่เอาบอกบอกบอกงบประมาณมาก่อนช่วยได้เท่าไหร่
อืม
ไปลองไหม
ไม่ไหวครับท่าน
สักพันพันเหรียญ
อุ้ย
พี่
ไม่พออะ
ไปไปโซนนั้นไม่ไหวพี่
ทำไมไม่ติดต่อท่านบินล่
อ๋อ
ไม่รู้เขาพูดแบบ
ะ
ยังไม่เจอหน้าท่านบินเลย
พูดแบบนั้นน่ะหนูเป็น
โอ้
อืมเข้าไปช่วยน้องไปเข้าไปช่วยหลานไปไปเข้าไป
ยคนนั้นน่ะสุลต่าน
ใช่เหรอ
ช่วยจุนไป
อืม
แล้วมึงดูมันเอาหัวจุ่มไฟแล้วเนี่ย
ยังติดอยู่กับ ไอ้มันชื่อเคียหมูอะ แม่งวิ่งหนีไม่หยุด
ไว้ไว้ว่ากันพี่หนูขอ
จ้า
วิ่งไปวิ่งมา
มีไม้หนูขอมีไม้ก่อน
ต้องตอมอ
เลี้ยงไม่เป็นเหมือนกันวะพูดตามตรง
ได้ได้ได้มีอะไรติดต่อมาเบอร์พี่เก้าเก้าเก้าน้อง
เข้ามาใหม่ ไอ้เหี้ยอดแดกหมู
ครับพี่
รักลุงรัก
ได้เลย
กูไปเลี้ยง
ลุง
อ่าหลานทั้งหลานทั้งน้องดูอีป้าฮาเดสด้วยนะช่วงนี้มัน
กันที่นู่นแม่งวุ่นวายวิ่งไล่ตามหมูกันตายห่า
เลยบอกไงว่าฟาร์มฟาร์มรอหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปขอ
เครียด
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ปืนด้วยนะ
ไม่จริง
ๆได้เลยเจอกันเจอกัน
เลย
เจอกันค่
ครับพี่
เนี่ย
ไอ้จุ้นเดี๋ยวหัวไหม้
ะ
จะจะเอาจากเนี้ยเนี่ย
เออไอเด็กเวรนี่
กับน้าเลยกับน้าเลยกับน้าเลย
ไม่เร็วต้องช่วยกันต้องช่วยกันเราเป็นสหายกันไม่ใช่เหรอนั่นไปปลูกขนม
เจอกัน
อุ้ยอย่าเพิ่งมาสหายตอนนี้
ด้วยกันอยู่นะ
เจอกันจ้าเจอกันเจอกันน้อง
เอา
ค่ะ
แอลเองจะไปทำอะไรก่อนไหมหลาน
นู่นเลย
เราจะตัดสหายกันไม่ได้นะ
เออได้ครับได้ครับ
โอ้โอ้โอ้เอ้า เอ้าไม่ดิ้นอ๋อตะกี้ลุงขาดการเต้นของเองเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยื่นเฉยๆเดี๋ยวมันไม่มันไม่ได้เข้า feel คนอื่นนะครับ
อะ
เอ้ย
เอาคืออะไรน่ะ
โอ้
เอาเอาเอา
ไม่ดีละไม่ดี
คือ
ไปก่อนนะครับคุณตา
ได้เลยแอลเจอไอ้หลานโอ
ครับ Happy birthday ครับ
เค ครับขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายน้องแอบ
ครับบ๊ายบาย
มีทำไงอ่ะ อุ้ย
ทำงั้นเลยอย่ามา
มึงดูดิ ดูลูกกูสองตัวคนหนึ่งแม่งก็ไม่ค่อยเข้าเมือง อีกคนหนึ่งแม่งก็ติดผัวเด็ก
อะไร ป้าก็ประทานมาให้หนูแท้ๆมาบ่นเลย
ใครประธาน
ป้านั่นแหละบอกว่า
เองไปกินของมึงไปกินของมึงเอง
ป้านั่นแหละชี้ทางหนูอยู่นั่นแน่ตอนแรกหนูก็ว่าไม่ว่าไม่แหละ
ลองลอง
ป้าเลย
อ่ะแล้วดีไหมล่ะอ่ะ
ลอง
ดี
เนี่ยพอชี้ทางเสร็จปุ๊บแม่งทิ้งกูเลย
นะพี่ลูกหลานชีวิตแล้วเขาต้องเติบโตพี่ต้องดูเขาเติบโต
อืม สองปีแล้วสินะ จะสองปีแล้วสินะที่ไม่มีเมีย
ก็แปม
ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อแหละวะ
ถูกครับ ไม่ทัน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 
กูว่ากูอ่ะมีบุญกับคนคนนั้นเว้ยเลี่ยม
ล่าสุดเหรอครับ
ใช่ดวงสมพงษ์กัน
เหรอครับแต่ที่บอกกันไม่ใช่ล่าล่าไม่ใช่อย่างนี้ครับอัปเดตละผมว่าต้องเปลี่ยนงานอัปเดตกันหน่อยนะ ผมอยู่แพท
คนนั้นคนนั้นแหละ
ผม ผมอยู่แพทล่าสุดที่สูบบุหรี่กันข้างหน้าทางเข้าครับ
อันนั้นแหละ
นั่นแหละครับ
สมพงษ์กันเฉยๆไงแต่ไม่มีวันโคจร
อ๋อ เส้นขนาดครับทั้งนั้นนะ
เซ็งว่ะ
ไม่ให้กำลังใจพี่ชายเลย
ให้โหให้ให้ตลอดอะแต่แบบกูไม่ขึ้นนะดิ
อ่ะ
มันขุดไม่ขึ้นแล้วมันไม่มีใครเอาจริง
มีครับเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตครับคนบนโลกไปตั้งกี่ล้านคนครับยังไงต้องมีสักคนที่คู่กับเรา
อยากหล่อเหมือนพี่วิลเลียมอ่ะ
โอ้อย่าเลยครับตอนนี้หน้าสว่างจัดเลยครับนอนก็ดึกติวก็ขึ้น รอพี่พาไปผมไปทำหน้านะ
กูว่ากูจะไปทุบหน้าเนี่ยไปเกาหลี
โอ้โห
ล้านห้าอยู่แน่นอน
อย่าเลยครับผมว่าเดินหน้าแผนซื้อรถต่อเลยครับเชื่อผมเถอะ ถูกไหมล่ะครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดพี่มีใครนี่คนข้างๆพี่เขาเหงาว่ะเวไม่มีใครเลี้ยงดูพวกเขาเลยนะ
ปกติมันก็ไม่มาให้กูเลี้ยงอยู่แล้วโดยเฉพาะไอ้จู้เนี่ย ไอ้ห่าแม่งเล่นแต่เกมอะไรก็ไม่รู้
อ้าว โรบอกเล่นด้วยกันไหม
เราบอกไงเออ
ไม่เล่น
ทำไมล่ะ
เลยเราจะติดใจ
ไม่พ่อเหลือว่าพ่อจะเจอเนื้อคู่ใน Roblox
อ่
เออนะ
มันยืนยัน
น้าลอง
า
ไม่ได้นะ
เลย
คือมันแบบว่าไปคุยกับสาวได้ไง
ไม่เอา ขออยู่เฉยๆขออยู่เฉยๆดีกว่าเอาจริงก็ไม่ได้เซียนอ่ะ
ทำไม
โอ้โห
ก็ปรับ
ใช่เหรอครับ
จริงๆพี่อาจเจอเนื้อคู่แล้วพี่แบบว่าไปที่นั่นแล้วก็สร้างจินตนาการด้วยกันไงพี่
เอาความจริงไม่ หยุดเซียนก่อนดีกว่าหยุดเซียนก่อนแล้วอยู่กับตัวเองดีกว่าช่วงนี้ ตามเท่าที่เรายังมีมือ
มันจะได้แล้วนะครับ
ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้
เห็นภาพเลย
ใช่ไหม ถ้าลิศไปทำอะไรมาลูกขาวขึ้น
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไปพอกสเปิร์มโอเว่นเหรอ
ข่าวกี่โมง
โอ้โห
ใช่ไหมลูก
หนูจะหนูไม่ได้พอกสักหน่อย
หนูไม่ได้ฟอกซะหน่อยหนูแค่กินมันเข้าไปเหรอ เอ้ยมึงหัวเราะอะไรจู้
ไม่มี
จู้ดูความแรดของพี่มึง
ไม่มีไม่มี
ดูมันยิ้มเนี่ย
อ่ะ
ใครเขาจะกินกัน
แล้วมึงยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่มีไม่มีใคร
ดูยิ้ม
ใช่สิเดี๋ยวมึงเชื่อป่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมตินะอลิสมันแบบมันแยกทางอ่ะผัวเด็กของมันนะเดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราเชื่อป่ะจู้
ไม่ไปหาใหม่
หนูก็อยู่ตลอดเธอพ่อนั่นแหละไม่อยู่ให้หนูมาหายายอ่ะ
ไม่